สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ กับผมผู้กองสมพานนะครับ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 13 มีนาคม 2565 พี่น้อง วันอาทิตย์ มื้อพักผ่อนพี่น้อง แต่ว่าผมไปเข้าเวรคือเก่าแล้วว่านะครับ ประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งๆ เนี่ย 6 โมงเช้านะครับ ตะเว็นกำลังขึ้นพี่น้อง นี่ มาเบิ่งฮวกพี่น้อง เบิ่งฮวกกำลังงามนะครับ นี่ บ่อนี่เกิดก่อนหมู่เลยนี่ ปูนขึ้นบ่อขึ้นแพละสองตัวนะครับ ทั้งพุ่น <laughs> มันกบหัวปีขึ้นแพแล้วนะครับ แต่เหลือหมู่เดียวกันทันขึ้นอยู่ บ่ทันใหญ่อยู่พี่น้อง เขาเกิดขึ้นมาเขาพอหนาวนะครับ อากาศหนาวมันก็เลยบ่ใหญ่พี่น้อง มันเลยหลั่งนะครับ บ่กินอาหารนะครับ อันนี้อันเกิดพร้อมกันเนี่ย อันเดียวกันนะครับ เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ ครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่ โป่งขาแล้วล่ะ แต่ว่านี่ก็ขึ้นแพตัวหนึ่งน่ะ นั่งขโมยอยู่นี่ คันบ่ออก กินเขาได้นี่ ใหญ่ หมู่ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมา จักหน่อยนี่นะครับ ลงมากินหมู่นี่หมดเลย อาหารใหญ่เข้า ใหญ่เอา เป็นกบใหญ่ได้เลยพี่น้อง สิว่า โอ้ กบมาแต่ไสวะ สิว่าเด้ นี่มันเป็นกบหัวปีนะครับ มันแตกไส้นะครับ มันจะเริ่มเติบโตเร็วนะครับ หมู่นี่ควรมันเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ เห็นบ่ งดโปนตัวเดียวนั่น เห็นบ่พี่น้อง นั่น บ่มันขึ้นนี่เด้ บ่มันขึ้นต่างหากเด้ บางทีผมถ่ายเมื่อวานต่างหากเลยพี่น้อง อันนี้ขึ้นละสองตัว ตัวสองตัว เพิ่งขึ้นตัวสองตัวกัน นี่ค่อยขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ค่อยขึ้นไปเรื่อย นี่ หนาวบ่พี่น้องวะ เบิด ให้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเข้าที่นะครับ แต่เบิ่งมื้อแลงสิเป็นได ย่านแต่น้ำเสียอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าโทรหาอาจารย์แล้วล่ะ มันบ่เป็นหยังดอกอาจารย์ว่า ผมให้อาหารเช้าแลงน่ะ เห็นบ่ บ่มีตัวท้องบวมเลยนะครับ ตัวท้องบวมบ่เห็นจักตัวนะครับ บ่โพดก็คือว่าบ่เห็น เห็นตัวหนึ่งล่ะ เห็นมัน แต่ว่าก็ขาว เห็นบ่พี่น้อง ท้องบวมนะครับ ให้อาหารหลายโพด ถ้าให้อาหารหลายท้องเขาสิบวมนะครับ นี่มาแล้วเฮีย อ้าว ตัวน้องไว้เป็นกบหน่อยล่ะ คราวเดียว ตัวหมู่วานนี่พี่น้อง หางเขาหดลงคราวเดียวเท่านั้นเด้ เขาตัวใหญ่นะครับ คราวเดียวปั๊บเลย ติดดงลงวันหนึ่งว่าหั่นนะครับ พอเห็นคนนะครับ อันนี้รุ่นเกิดรุ่นชุดแรกที่เห็นนั่นหนึ่งมื้อครับนี่ แต่ว่าใหญ่กว่าเขาเพราะว่ามันห่าง ยิ่งห่างยิ่งใหญ่พี่น้อง นี่ เอ้า บักม่วงก็มีแล้วพี่น้อง บักม่วงก็มีเด้อ มันพร้าวก็มี บักม่วงก็มีพี่น้อง อันนี้รุ่นสองนี่พี่น้อง งาม แน่นตึกกันด้วยนี่ เอาเงี้ยกินใหญ่ไว้พี่น้องรุ่นนี้มันบ่ถือผลนะครับ เดี๋ยวใหญ่เอาใหญ่เอาเลยนะครับพี่น้องนี่ เห็นบ่ครับ ตอนเอาเงี้ยให้กินผมว่าเอาเบิ่งมันขึ้นเต็มอยู่ตอนให้เงี้ยให้กิน กินเงี้ยแล้วก็ลงมาอยู่ข้างล่างนะครับ ใกล้ทอท่านหมู่นั่นล่ะ นะครับ ใกล้ท่านหมู่ชุดแรกแล้ว ไงไว้ชุดสอง นี่พี่น้อง เห็นไหมครับ กึบกับกึบกับ ตาค่อยดีนู่นผมไปตั้งคว่ำนี่กล้องไว้มันได้เป็นมืดๆ นะครับ นี่ชุดสองนี่พี่น้อง ใหญ่ไหมเท่าเดียวไหม บ่พอหนาวมีแต่ฮ้อนพอฮ้อนอย่างเดียวหมู่นี่ พออากาศฮ้อนนะครับ อากาศหนาวก็เคยพอนะครับก็ฝนตกพอฝนตกอยู่ สองมื้อต้องหันพายุมานะครับ อันนี้บ่อนี่ สิแบ่งมาใส่อยู่นี่ มันหนาโพดมันแดงมาใส่ให้เขา โตเร็วๆนะครับ เอาดินมาใส่หมู่บ้าน เฮ็ดบ่อเพิ่มอีกพี่น้อง นี่ ว่าท่านนี่ว่าท่านขยับ <laughs> เราจะเห็นว่านก็มีเวลาหน่อยนะครับเห็นว่าท่าน มาเบิ่งชุดสี่นี่ชุดสามอยู่พุ่นพี่น้องชุดสามอยู่พุ่น อยู่บ่อซีเมนต์พุ่น ชุดสี่กินเนี่ยเป็นอะไรพี่น้องให้อาหารล่ะ ปั้นปั้นปั้นให้เกียรติมันกินนะพุ่นน่ะอากลากก็เห็นบ่ ดำๆปึ๊ดเลยพี่น้องเห็นบ่ ติดเปิดขยายเบิ่ง เห็นบ่ครับดำๆ เริ่มกินเนี้ยเป็นอะไรเด้ นะครับให้กินน้ำว่านน้ำว่านน้ำขึ้นนะครับ ลอยขึ้นมาแล้วใหญ่ไวๆพี่น้อง ข้าวเดียว บ่ตานบ่มีนั่นบ่มีอันนั้นบ่ตาบ่มีอากาศเย็น อากาศร้อนใหญ่ไวนะครับ เมื่อวานกินข้าวเดียวหมดเมื่อวานนี่ มื้อนี้บ่ทันกินนะครับเขาสิคอยกินไปเรื่อยจนหมดนี่ ปั้นไว้ดีๆนะครับ เมื่อวานปั้นบ่ดีมันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่นะครับ เขาก็ดึงออกไปกินอยู่เลยพี่น้อง นี่บ่อนี่กินบ่เก่ง ว่านกินซ่า เนื่องจากว่าเขาสงสัยเขาสิมีหน่อยตัวผมว่า บ่ค่อยเห็นหืนตาผมเสือสิ กินบ่เก่งคือบ่หมู่บ่นี่ นะครับ นี่ มันมีหน่อยตัวที่กินบ่หมดใหญ่ไว้เด้นี่มีหน่อย มันห่างนะครับ ห่างแล้วใหญ่ไว้ ที่ใหญ่ซ่านะครับ อาหารบ่เพียงพอมันอาหารเพียงพอกันคือกัน นั่นเห็นบ่จุดนี้เห็นบ่ดำๆเห็นบ่ ร่วมมากินอาหารน่ะเห็นบ่ กินเป็นนะบ่นี่ กินดีๆนี่เห็นบ่กึบกับกึบกับอยู่น่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเห็นจุดดำๆเด้ เดี๋ยวจะขยายลงอีก นั่นเป็นจุดดำๆนั่น1 จุด 2 จุด 3 จุด 4 5 6 7 8 9 10 จุดนะครับ ตามที่เขาเอาอาหารให้นะครับอาหารว่างใส่กันแล้วเขาก็ไปอยู่หันนะครับ อันนี้บ่เป็นจุดด้วยนี่เป็นบ่คือเขาเห็นบ่ ทั้งนี้ดำปึ๊ดเลยนะเขากินเป็นนะครับเห็นบ่ มันหนาบ่ กินเป็น ทั้งนี้เริ่มสิกินนี่กินบ่ทันเกียง แต่บ่นี่ก็คือกัน บ่ปึ๊ดนะครับบ่แบบบ่แดกบ่บอก กินบ่ทันเกียงคือบ่นั่นนะครับบ่นั่นกินข้าวเดียว หนาปึ๊ดเลยนะครับ นี่คือการกินอาหารของลูกอ๊อด นี่เห็นบ่ปึ๊ดเลย ต่างกันเห็นบ่พี่น้องริบหรี่เลย มันกินดีแต่ว่ามันหนานะ แต่สัตว์ใหญ่ไว้ได้มูลกินดีๆนี่ แต่ว่าก็สิบางคือเขามูลนี่บางก็กินหน่อยๆก็สิใหญ่กว่าอีกเก่าหรือว่าผมว่าสุดท้ายนะครับ กินดีก็สู่หมูบางบ่ได้เด้หมูบางดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเฮ็ดหลายๆบ่นะครับ ให้เขาอยู่แบบสบายสบายใจนะครับ เอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องผมจะไปปลูกต้นตะไคร้ไว้ถ้าซับนะครับ ก่อนจากลากันมื้อนี้อย่าลืมซับตะไคร้ กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ